สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันพฤหัสที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสวันนี้เราจะมาอัปเดตกันในข่าวของ USCIS นะคะเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศอเมริกาก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะที่ห่างหายไปจากคลิปก็ต้องขอขอขอบพระคุณประธานาธิบดีไบเดนนะคะที่เขาทำให้เรื่องต่างๆที่ค้างคาอยู่มาตั้งแต่โควิดเนี่ยนะคะมีการขยับเขยื้อนมากขึ้นนะคะลูกความของเราที่อเมริกาที่แต่งงานนะคะขอใบเขียวจากการทำงานขอใบ citizenship ก็มีการเริ่มเรียกเข้าสัมภาษณ์มา ไอ เจ็ดห้าหนึ่ง อะไรต่างๆเริ่มมากขึ้นนะคะเราก็เลยต้อง dedicate time ของเราเนี่ยไปช่วยเหลือลูกความตรงนั้นก่อน แล้วก็ไม่ได้ละทิ้งนะคะทุกๆคนอยากจะมาอัปเดตแต่บังเอิญตอนนี้มันไม่ได้มีข่าวใหญ่อัปเดตก็เลยก็เลยไม่ได้มาออกคลิปแต่วันนี้ คิดว่าต้องมาออกสักรอบหนึ่งเพราะมันมีความเคลื่อนไหวหลายๆอย่างเอาละเรามาเริ่มกันเลยข้อแรกนะคะเรื่องของ USCIS เขาจะมีการเปลี่ยน Major Form จำได้ไหมคะคราวที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่อง Public Charge ที่เขาล้มเลิกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีฟอร์มหลายๆฟอร์มอย่างเช่น ไอ สี่แปดห้า ไอ เจ็ดหกห้า นะคะ ไอ ห้าสามเก้า ไอ สี่แปดห้า เนี่ยก็คือตัวใบเขียว ไอ เจ็ดหกห้า เนี่ยก็คือ Work Permit ไอ ห้าสามเก้า นี่คือใบเปลี่ยนสถานะต่างๆนะคะฟอร์มเหล่านี้แล้วมีอีก สองสาม ฟอร์มจะหมดอายุวันที่ สิบเก้า เดือนนี้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังทำเคสอยู่ทำเองไม่ได้ใช้ทนายหรือใครก็ตามใช้ทนาย สกิดทนายหน่อยนะเฮ้ยอย่าลืมนะฟอร์มฉันนะต้องยื่นแล้วก็ได้รับถึง immigration นะคะมันจะหมดอายุวันที่ สิบเก้า เดือนนี้นะคะโอเคเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของมีการ delay อยู่ของพวกทำ fingerprint นะคะลูกความเราเลยคนก็ร้อนใจมากคือแบบนี้ค่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงโควิดนะคะเคสที่ส่งไปช่วงนั้นนะก็เหมือนกับแบบ เวลาเราส่งเคสไปใช่ไหมคะมันก็จะไป เขาจะเรียกอะไรอ่ะเขาจะมีกั้นไทม์ไลน์ไว้ช่วงหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าหลุมดำอะเอางี้ดีกว่านะคะเคสที่ตกไปอยู่ในช่วงนี้บางทียังไม่ได้ fingerprint ด้วยซ้ำ มันใช้เวลายาวนานมากเป็นปีอะเอางี้ดีกว่ากว่าจะได้เรียก fingerprint ทางสำนักงานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็กำลัง เช็คกับรัฐบาลอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าหลังๆเนี่ยค่ะเคสหลังๆที่เรามายื่นช่วงไบเดนเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาละทุกอย่างมาปกติหมายถึงว่า ใบตอบรับปุ๊บก็จะมีเรียกไปพิมพ์ลายนิ้วมือเลยไปพิมพ์ลายนิ้วมือเลยนะคะมันก็จะไม่ขาดช่วงแต่ช่วงก่อนนั้นนะส่งไปปุ๊บเขาก็ยังเรียกพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ได้เพราะว่ามันปิดโควิดมันก็เลยกลายมาเป็นเหมือนอั้นอยู่อะค่ะอั้นอยู่เพราะฉะนั้นตอนนั้นอะมันเป็นช่วง period ช่วงนั้นอะใครยื่นช่วงนั้นก็ต้องรอนิดนึงเรากำลังพยายามที่จะนะคะ เช็คกับเขาว่าจะทำยังไงเราถึงจะได้ schedule fingerprint ในส่วนตรงนี้ออกมาได้ เราอาจจะต้องไปถึง ombudsman ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแล USCIS อีกที แต่เราจะรีบติดตามให้นะคะ เอาละเรื่องที่ทุกคนถามกันมา Amnesty เป็นยังไงแล้วไปถึงไหนนะคะหลังหลังจากที่มีการเสนอ Amnesty เข้าไปใน Congress ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี ความคืบหน้าอะไรมากนะคะ ฝั่ง Democrat กับฝั่ง Republican เขาก็ได้มาเจอกัน แล้วฝั่ง Republican เขาก็บอกว่า ฉันได้เข้าใจปัญหานะของคนที่อยู่ผิดกฎหมาย ฉันก็อยากจะช่วยหรอกนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาคุยเรื่อง Amnesty ให้คน สิบเอ็ด ล้านคนมี สิทธิ์อยู่อย่างที่นี่อย่างถูกกฎหมาย you ต้องแก้ไขปัญหาที่ border ก่อน ปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ ปัญหามันเป็นแบบนี้ ตั้งแต่ไบเดนเนี่ยเขามาเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมคะเขาก็ทุกคนก็รู้สึกว่า เออ เฮ้ย ประเทศอเมริกากลับมาน่าอยู่เหมือนเดิมแล้ว เราควรจะยกย้ายถิ่นครอบครัวกลับมา ก็เกิดปัญหา border ค่ะ คือคนมาจากทางนะ South America เยอะมาก อั้นเข้ามาที่ border ของประเทศอเมริกา คือทุกคนต้องรีบอยากจะเข้ามาเผื่อจะได้ amnesty ด้วย เพราะฉะนั้น Republican ก็เลยบอกว่าถ้า you ยังไม่แก้ปัญหาที่ border ให้ได้ เราจะไม่คุยเรื่อง amnesty เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่อง amnesty ก็เลยอึ้นๆอั้นๆอยู่เหมือนกันนะคะ Kamala Harris ที่เป็น Vice President ตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำทางด้านนี้เป็น leader ทางด้าน immigration reform ทำให้เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้งประมาณ สองสาม อาทิตย์ ก็ยังไม่ได้มีการแถลงการอะไรนะคะ อย่างเป็นทางการ แต่ดิฉันคิดว่าเขากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่ว่าพอออกมาแถลงการปุ๊บ จะได้เห็นนโยบายเห็นขั้นตอนเห็น progress ที่มัน ที่มันชัดเจนมากกว่านี้สมการรอคอยก็อยากให้ทุกคนรอนิดหนึ่งนะคะ ส่วนมี Act ที่เรียกว่า The American Dream and Promise Act สำหรับของ Dreamer นะคะ ซึ่งจะมี path ไปเป็นใบเขียว ตัวเนี้ยก็ผ่านแล้วโดย House of Representatives เหลือแต่ Senator ที่ยังต้อง vote นะคะ ในนอกจากบิลตัวนี้แล้วก็มีบิลเกี่ยวกับพวก farmer อะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องมาด้วยนะคะ ถ้าผ่านเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะรีบมาเล่าให้ฟังเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะคะไอ้ ยู เอส Citizenship Act เนี่ยก็คือเกี่ยวกับการไอ้ อภัยโทษนิรโทษกรรมตัวนี้นะคะ ก็ยังต้องรอต่อไปก่อนนะคะ ตอนนี้เขาขอแก้ไขปัญหา border ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเร็วๆ อัปเดตเกี่ยวกับของ USCIS นะคะตัวดิฉันเองเข้าใจว่าตอนนี้นะ number ของ คนที่เป็นโควิดก็ขึ้นมาเป็นรอบที่สี่แล้วนะคะ ทุกๆคนก็ระวังตัว ระวังตัวดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างนะคะ ถ้าไปรับวัคซีนได้ก็รีบไปรับวัคซีนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปรับเข็มสองพรุ่งนี้ค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยว จะมาเล่าให้กันฟังถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันงงๆกับชีวิตนะ แต่หวังว่าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยค่ะ ยังไงวันนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ